How to กู้หน้าพังให้กลับมาปัง เปลี่ยนจากคนที่ไม่มีความมั่นใจให้กลับมามั่นใจมากยิ่งขึ้น ด้วยครีมกระปุกนี้เลยค่ะ NOWSO Golden Horse Oil ครีมน้ำมันม้าทองคำผลิตและนำเข้าจากประเทศเกาหลี มาในแพ็กเกจหรูหราน่าใช้มาก ในกล่องเขาก็จะมีไม้ตักครีมมาให้ด้วยนะทุกคน จะบอกว่าเนื้อครีมของเขาคือเข้มข้นมากแต่ซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะไม่ทำให้หนักหน้าแน่นอน บอกเลยว่าเข้มข้นจริง ๆ ซึ่งครีมตัวนี้นะคะ เขาจะอุดมไปด้วย 3 สารสกัด ไม่ว่าจะเป็นเซราไมด์ไฮยาลูรอน คอลลาเจน ที่จะช่วยลดอายุผิวของเรานั้นให้ผิวเราดูออร่าแถมเด็กลง จะรู้สึกได้เลยว่าผิวหน้าของเรานั้นดูขาวกระจ่างใสรูขุมขนกระชับ ผิวหน้าฉ่ำน้ำเหมือนสาวเกาหลี และทำให้ผิวของเรานั้นดูเรียบเนียนดูผ่องมีออร่า เรียกได้ว่าเป็นครีมที่จบครบในกระปุกเดียว ผิวหน้ากระจ่างใสเรียบเนียนประหยัดเวลาในการแต่งหน้าขึ้นเยอะ ใช้แค่ครีมกระปุกเดียวก็ออกจากบ้านได้เลย เปลี่ยนจากผิวโทรมเป็นผิวสวยผิวพังเป็นผิวปัง ต้องยกให้นาวโซครีมกระปุกนี้เท่านั้นค่ะ